เกิดเหตุสลดครับเด็กทารกวัย 5 เดือน กลิ้งตกซอกเตียงขาดอากาศหายใจสุดท้ายเสียชีวิตนะครับแม่เนี่ยมาเห็นผ่านกล้องวงจรปิด ส่วนพ่อนั้นไม่รู้เรื่องครับหลับลึกโทรปลุกไม่ตื่นครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับเอามาเตือนเลยนะครับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กทารกเด็กแรกเกิด อย่าทิ้งเอาไว้ให้คลาดสายตาเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องพักแห่งหนึ่งครับอำเภอเมืองสมุทรปราการ หลังจากที่แม่เนี่ยไปทำงานนะฮะแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดดูลูกตัวเองนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะแต่ว่าพอมองไปที่เตียงเนี่ยไม่เห็นลูกตัวเองนะฮะซึ่งเป็นลูกสาววัย 5 เดือน ดูไปดูมาโอ้ยปรากฏว่าไปเจอลูกเนี่ยไปกลิ้งตกบริเวณซอกเตียงกับไอ้ตะข่ายที่เป็นที่กั้นนะฮะแล้วก็ไม่ขยับแล้วนะครับก็เลยรีบโทรปลุกพ่อที่เพิ่งกลับมาจากทำงานแล้วก็มาดูลูกต่อ แต่สงสัยจะเหนื่อยมากนะฮะคือพ่อก็ไม่รู้เรื่องว่าลูกกลิ้งตกนะครับแม่โทรปลุกก็โทรปลุกไม่ตื่นนะฮะพ่อหลับลึกมากๆเลยนะครับก็เลยรีบโทรไปให้คนที่อยู่ข้างห้องเนี่ยมาช่วยเคาะประตูแล้วก็เรียกพ่อ พ่อก็ตื่นขึ้นมาครับตกใจฮะเห็นลูกเนี่ยตกอยู่บริเวณซอกเตียงรีบพาไปส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าช่วยน้องไม่ทันนะครับ น้องขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ